ละครชีวิตรักแฝดคนละฝา มาลีครูมีข่าวดีจะบอกเธอ ข่าวดีอะไรล่ะคะครู ข่าวดีที่ว่าครูจะให้มาลีกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ ข่าวดีก็คือ เมย่ากำลังจะมั่นกับน็อต อะไรนะคะ เมย่าจะมั่นกับน็อต เป็นไปได้ยังไง ก็พี่น็อตเขาเป็นแฟนมาลี เขารักมาลีมาก เขาไม่มีวันทรยศมาลีหรอกค่ะ <laughs> เธอนี่มองโลกในแง่ดีสมกับเป็นนางเอกจริงๆนะมาลี เมย่าเขาแย่งคนรักของเธอ นี่ไงล่ะ โทรศัพท์เนี่ย ลงรูปเขาสองคนไปถ่ายรูปชุดวันมั่น ทำยังกับพรีเวดดิ้งนะจ๊ะ ช่างเขาเถอะค่ะ ถ้าเขาจะทรยศหักหลังมาลีทั้งคู่ ก็ปล่อยเขาไป ผีเน่ากับโลงผุ ช่างไม่ได้นะจ๊ะมาลี หนูจะเป็นนางเอกที่แสนดีแบบนี้ไม่ได้ แล้วครูจะให้มาลีทำยังไงคะ ในเมื่อพี่น็อตเขาเปลี่ยนใจ ไปรักเมย่าแล้วนี่ ตอนเนี้ยเมย่าเขาไม่ได้หน้าผีแล้ว เขาสวย เขาไม่มีอะไรต่างจากมาลี ก็มีสิทธิ์ที่พี่น็อตจะรัก ไปสิ เธอก็ไปปรากฏตัวในงานมั่นของเขาสองคน ให้พวกเขาเห็นว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอย่ายอมแพ้ เชื่อครูสิ จำไว้ว่าครูช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เธอจะต้องเชื่อฟังครู ครูสั่งให้เธอไป เธอก็ต้องไป มาลี ได้ค่ะ มาลีจะไป แล้วงานวันมั่นก็ได้เกิดขึ้น เมย่ารู้สึกมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ที่ในที่สุดแล้วเธอก็ได้เป็นเจ้าของน็อต หญิงสาวสวยเฉิดฉายในชุดไทย แม่ของน็อตพอใจที่ได้เมย่าเป็นลูกสะใภ้ สวยมากเลยจ้ะเมย่า สวยจริงๆ ไม่คิดเลยนะ ว่าทำศัลยกรรมออกมาแล้วจะสวยมากขนาดนี้ สวยกว่ามาลีอีกนะจ๊ะ แต่เมย่าไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะคุณป้า เรื่องอะไรล่ะ ก็เพราะว่าพี่น็อตเขายังรักพี่มาลีอยู่ จะไปสนใจอะไร มาลีทิ้งน็อตไป เขาไม่เห็นคุณค่าความรักของน็อต เพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องอะไรทั้งนั้น แต่เมย่ากลัวว่าถ้าเมย่ามั่นกับพี่น็อตไปแล้ว แล้ววันหนึ่งพี่มาลีกลับมา เมย่าจะเป็นยังไงคะ กลับมาก็ช่างหัวเขาสิ แม่ไม่รับอยู่แล้วละจ้ะ แม่รับเมย่าคนเดียวเท่านั้นเป็นลูกสะใภ้ แต่พี่น็อตไม่รักเมย่า วันหนึ่งเขาก็ต้องรัก เชื่อแม่สิ มีแม่เป็นพวกแบบนี้ ไม่นานหรอกจ้ะ แม่จะช่วยทำให้พี่น็อตรักเมย่า ขอบคุณนะคะคุณป้า แล้วงานมั่นของเมย่าก็กำลังจะมาถึง งานมั่นของเมย่าแท้ๆ แต่เพนโพยมกลับรู้สึกแปลกๆ ทำไมฉันรู้สึกไม่ดีเลยจ๊ะนม คุณเพนไม่สบายใจเรื่องอะไรคะ ทำไมมานั่งหน้าเศร้าแบบนี้ พิธีกำลังจะเริ่ม ตาฉันกระตุก ข้างขวามันกระตุก ตั้งแต่เช้าแล้วนะนม ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย เรื่องอะไรคะ พอจะบอกนมได้ไหม ก็เรื่องมาลีนะสิ ถ้าวันหนึ่งมาลีกลับมา แล้วพบว่าน็อตมั่นกับเมย่า น้องสาวแท้ๆ จะเกิดอะไรขึ้น ก็คุณหนูเมย่าบอกว่าคุณหนูมาลีหนีไปกับแฟนใหม่ แล้วทั้งคู่แอบแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้วนี่คะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ฉันเลี้ยงมาลีมา ทำไมจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง นมคิดเหรอว่ามาลีจะแต่งงานโดยไม่บอกพ่อแม่น่ะ แล้วคุณเมย่าจะหลอกพวกเราทำไมล่ะคะคุณเพน ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณเมย่าจะทำอย่างนั้น ก็เพราะว่าเมย่ารักน็อตนะสิ ความรักทำให้เราทำอะไรทุกอย่างได้ คุณเพนมองคุณหนูเมย่าในแง่ร้ายไปแล้วค่ะ คุณหนูเมย่าไม่ใจร้ายแบบนั้น นมเลี้ยงของนมมานมรู้ดี แต่ฉันไม่สบายใจเลยนม ไม่สบายใจจริงๆนะ ทำใจให้สบายค่ะ เข้าไปในบ้านกัน งานมั่นกำลังจะเริ่มแล้ว อย่าให้คุณหนูเมย่าเสียใจอีกเลย แล้วงานมั่นก็กำลังจะเริ่มขึ้น ว่าที่เจ้าสาวยังไม่เข้ามา อยู่ๆมาลีก็ปรากฏตัวขึ้น เมย่า แม่นึกว่าหนูแต่งตัวแล้วซะอีก ทำไมยังไม่แต่งตัว อีก10 นาทีพิธีก็จะเริ่มแล้วนะลูก แต่งตัวทำไมคะ ก็เพราะว่างานวันนี้มันไม่ใช่งานของมาลีนี่คะคุณแม่ มาลี นี่ลูก มาลีกลับมาแล้วจ้ะแม่จ๋า กลับมาแล้ว กลับมาหาทุกคน โถลูก แม่ดีใจจัง ลูกหายไปไหนมาตั้งหลายเดือน แม่คิดถึง โทรหาก็ไม่ติด ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ มาลีโดนทำร้ายค่ะ มาลีก็เลยจำใจต้องหลบซ่อนตัวอยู่จนกว่าจะหายดี ใคร ใครบังอาจมาทำร้ายลูกของแม่ มาลีไม่ทันตอบ น็อตกับเมย่าก็เดินเข้ามา มาลี พี่มาลี ดีใจด้วยนะเมย่า ที่เธอสวยขึ้นมาก สวยกว่าพี่ซะอีก สวยจนตอนนี้เธอได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างของพี่ไปแล้ว พี่มาได้ยังไงอ่ะ พี่ตายไปแล้วนี่ รู้ได้ยังไง เธอรู้ได้ยังไงว่าพี่ตายไปแล้ว หรือว่าเธอเป็นคนอยู่เบื้องหลัง อย่ามาใส่ร้ายเมย่านะพี่มาลี ตัวเองหนีไปกับผู้ชาย มีหน้ามาใส่ร้ายน้อง หุบปากนะ ฟังนะคะทุกคน นางน้องทรยศเนี่ย มันคิดจะฆ่าฉัน มันหลอกล่อให้ฉันไปติดอยู่ที่บ้านร้าง แล้วก็ขังฉันเอาไว้ ตั้งใจจะให้ฉันหิวตายอยู่ในนั้น ไม่จริง ไม่จริงนะทุกคน แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะนางมาลี ครูลิลลี่เป็นพยานได้ เพราะครูลิลลี่เป็นคนช่วยชีวิตมาลีเอาไว้ ว่าไงนะ ครูเหรอที่เป็นคนช่วยชีวิตนางมาลี ครูหมายความว่ายังไง พูดมาเดี๋ยวนี้นะ ทุกคนหันมามองครูลิลลี่เป็นตาเดียว แต่ครูลิลลี่ปฏิเสธ พูดอะไรกันคะ คุณหนูมาลี ครูก็เพิ่งได้เจอคุณหนูมาลีพร้อมๆกับทุกคน ครูจะไปช่วยชีวิตหนูได้ยังไง ครู ทำไมครูพูดแบบนี้ หนูน่ะ อย่ามาใส่ร้ายคุณหนูเมย่าแบบนั้นสิจ๊ะ ใส่ร้ายเมย่าแล้วไม่พอ มาใส่ร้ายครูเขาอีก ครู นี่ครูเป็นพวกเดียวกับนางเมย่าเหรอ พูดอะไรอ่ะ คุณหนูมาลี พวกเดียวกันอะไรกัน ครูไม่เข้าใจ มาลีรู้สึกเสียใจมากที่ทุกคนมองเธอเหมือนตัวประหลาด จึงวิ่งร้องไห้หนีออกไปทันที อะไรกันเนี่ย ตอนนี้มันจะได้เลิกแล้ว ไปกันเถอะตาน็อต ผมยังไม่มั่นครับ จนกว่าจะได้รู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พี่น็อตพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พี่บอกตามตรงนะ ว่าพี่ก็สงสัยเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่เหมือนกัน พี่จะไม่มั่นกับเมย่าจนกว่าพี่จะรู้ความจริง เมย่าไม่ยอมนะ เมย่าไม่ยอมไม่ยอม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เมย่ากับมารีใครจะชนะในเกมนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ